September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night.
สวัสดีครับผมพบกันนี้แล้วครับกับจอง PN Channel วันนี้เด็ดกามจะมาทัวร์กับผม ซูบ้า South Sudan ใต้ครับผม ไม่ไม่เดเวอร์ กดครับกับผม เดวิด นุ่นใหม่ engineer
Yeah.
อืม ดูสภาพนะครับ ถนนหนทางหญิงกว่าบ้านเราเมื่อที่ห้าสิบปีที่แล้วนะครับ ยังเป็นป้ายอยู่เลย อีกประมาณ ปีหนึ่ง ก็จะช่วยขึ้นครับผมเดินทางสะดวกสบาย อันนี้เดินทางมาถึงไกลจะถึงมังกาลานะครับ เป็นโซนของอ่าบอบอบอมังกาลา This road
Yeah.
go up to where?
Up to Malakal.
Malakan.
Yeah.
Malakan.
Malakal, Sudan side.
Sudan side?
Yeah.
Border with what?
Border with uh, with Arab side.
Arab side?
Yeah, Arab.
Arab.
Yeah. Arab Sudan, uh, President Umar Bashir.
Oh.
Yeah, Bashir.
Yeah.
Border with Sudan.
Okay.
Yeah.
สุดยอดมากเลยครับผม ยังเป็นป่านะครับ ประเทศ สุดานใต้นะครับเขาเพิ่งแยกมาได้ประมาณสักเก้าปีแล้วครับแยกประเทศจากสุดานเหนือมา นี่ก็เป็นงานที่ผมต้องมาควบคุมตรวจรอบนะครับ ก็ระยะทางสองร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับผม เฮ้ยดู behind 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 Go ahead. ออกมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ ตอนนี้ก็เพิ่งถึงยังไม่ถึงครึ่งทางทีเพิ่งได้หกสิบสามกิโลเลย ก็จะตรวจไปถึงกิโลที่ ร้อยยี่สิบนะครับ ตอนนี้มากับทีมงานของจุดรัฐบาลของจูบ้า นี่การ์ดเต็มเลยครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับงาน ไม่มีอะไรมาก นี่ก็รถตีใจ โตโยต้าแลนด์ครูเซอร์นะครับแต่บ้านเราประมาณเจ็ดแปดล้าน มือช่องก็ประมาณสี่ล้านครับแต่นี่ล้านว่าว่าเอง นี่ไม่ไดเวอร์ เดวิด The man of killing lady ครับผมบรรยากาศ สุดๆไปเลยครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับมาตรวจงานตรวจได้ รัฐบาลเขาซีเรียสมากจงนี้ให้ชัดไวๆ ครับผม ครับแล้วก็พบกันไหมครับผม ขอบคุณครับผม ประชุมซีเรียสเลยครับ ทางแอฟริกาเขาโวยวายก็ฟังมันโวยวายแต่ก็คุยกันรู้เรื่อง แต่บางทีก็เจ็บอ้วเมื่อในฟัง นาอู้นี่
ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณที่ช่วยติดตามนะครับ และฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กด Subscribe แล้วก็จะมา ทำคลิปดีๆให้ชมชมกันครับ ติดตามบรรยากาศในประเทศ South Sudan ครับ ในงานที่ผมทำครับ ฝากติดตามจองด้วยนะครับและขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ